พรคาถา,ามหาจกักพรพัสก้าโงโมพุทธายาพระพุทธะไตรเลตนาญาณมณีนพภาลาสีสะหัสสะสุธันมาโทธรมโมสังคโคยะธาบุตโมนาพุทธาบูชาธรรม,มะบูชาพระบูชาอาคีทานังวรารังคันทงัง สี่วาีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทูลโตอาหังวันทามิทาตุโยห่างวันทามิสัพปปโสพุทธะธรรมะสังฆะอูเชมิโมพุทธายะพระพุทธไตรเล,ลตนะญาณมณีโนภาลส,สีสหัสสะสุัามาทธรรมโมสังโคายะธาพุทธโมนาพุทธาบูชาธรรมะบูชาฆะบูชาอาคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทูลโตอาหังวันทามิทาตุโยห่างวันทามิสัพโสพุทธธรรมะสังฆะปูเชมิโมพุทธายาภพ,พุทธไตรเลตนาญาณมณีนพราชศีสหัสสุธันมาโทธมโมสังโฆยะธาบูตโมนาพุทธบูชาธรรมบูชาฆะบูชาอาคีทานังวะรังคันธัง สี่วลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทูลโตอาหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพโสพุทธะธรรมะสังฆะปูเชมิโมพุทธายะพระพุทธไตรเลตนาญาณมณีนุภาลส,สีสหัสสะสุธา,ธามาโทธมโมสังโคยะธาพุทธโมนาพุทธะบูชาธรรมะบูชาระบูชาอาคีทานังวะรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทูลโตอาหังวันทามิทาตุโยห่างวันทามิสัประสูพุทธธรรมะสังฆาปูเชมีพระพุทธายะพระพุทธไตรเลตนาญาณมณีนภราศส,สีสะหัสสะสุธันมาโทธมโมสังโคยะธาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมะบูชาฆาบูชาอาคีทานังวะรังคันธัง สี่วลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทูลโตอาหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพโสพุทธะธรรมะสังฆะปูเชมิโพพุทธายพระพุทธะไรเลตนาญานมณีนภาลสีสหัสสุธันมาโทธโมสังโคยะธาพุทธโมนาพุทธาบูชาธรรมะบูชาฆะบูชาอาคีทานังวรังคันธัง สี่วลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทูลโตอาหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสะพโสพุทธะธรรมะสังฆะปูเชมิโมพุทธายะพระพุทธไตรเลตนะญาณมณีนภภาสสีสะหัสสะสุัามาโทธมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาฆะบูชา,า,ชาอาคีทานังวะรังคันธัง สี่วลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทูลโตอาหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพโสพุทธะธรรมะสังฆะปูเชมีพระพุทธายะพระพุทธไตรเลตนาญาณมณีนพราชสีสะหัสสะสุธามาโทธมโมสังโคยะธาพุทธโมนาพุทธบูชาธรรมะบูชาฆะบูชาอาคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทูลโตอาหังวันทามิทาตุโยห่างวันทามิสัประสูพุทธะธรรมะสังฆะปูเชมิโมพุทธายะพระพุทธไตรเลตนญาณมณีนภาลัสีสะหัสสะสุธันมาโทธโมสังโคยะธาพุทโมนาพุทธาบูชาธรรมะบูชาฆะบูชาอาคีทานังวรังคันธัง สี่วลีจะมหาเถลังอาหังวันทามิทูลโตอาหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพปปโสพุทธธรรมะสังฆูเชมี